บนอยากกินกระปูแดง เบิ่งเด้อพี่น้องเฮามาขุดกระปูแดงอยู่ป่าอยู่ดง
อืมสิใช่ผู้ เดี๋ยวเฮาก็
อยู่ป่าอยู่ดงได้ได้ได้ เบิ่งได้ว่ามันสิได้หรือบ่ได้
สะขี้ สะขี้ดินทม
อันนี้คือทหาร ทหารนำทาง มีเห็นฮอดหู้เป็นแต่ได้อยู่บ่ได้ขุด
เอาทำไมทำทำไมอ้อเนาะ มีอยู่เนาะมีเสือ นะ
มาลุ้นนำกันเด้อทุกคนมาลุ้นนำกันว่ามันสิได้หรือตัวผู้หรือตัวแม่
ปลาตัวเล็กเถอะ
โอ้เห็นหูเลยเห็นหูเลย
ปลาตัวเล็กเถอะ
อืมลึก
สงสัยมีกบอยู่แล้ว
โอ้ยตายได้กบความบาด ป้าตัวเบิ่งเด้อพี่น้อง
เอานะมีอยู่ดิช่วย
หูบักใหญ่
อ้าวเอ้ย
อ๋อตัวเพิงบักใหญ่นึง มีกบความบาดนี่ ได้กบพี่น้องเอ้ย ทันได้ได้จ้ะ
ปลาตัวเล็กเถอะ
ลึกแท้ตินั่นนี่แต่งขุดเมื่อกี้นี่ตัวซ้อนอันนั้นนอนจะแข้งอ่ะ เดี๋ยวเป็น รุดกุจิตแล้วปะ
ฮะ
เบิ่งเด้อพี่น้องความลำบากลำบนของการอยากกินกระปูแดง กระปูแดงเป็นตัวจังใดบ้านทุกคนคือสิบ่มี บ้านค่อยมีเด้อทุกคนนี่ มีกระปูแดงนี่
มีอยู่มีอยู่ ทำไม ลึกขนาด คอยคุดแล้วเนาะมันคุ้งเลยแย่มันสับเด้
อืม กระปูแดงแถวบ้านเฮามันก็สิโหสิดับแล้วเด้อทุกคน มันจะดับแล้วเด้อ ไปป่าไปดงเห็นมะไม้ป้าก็เอา อันนี้คือมะวายมะวายขี้นู มะวายขี้นูก็เอา
มี
เห็นที่เดิน
อยู่ถึง
ก็จะมีกดมีแก๊สไปเลย
แก๊สผีบ้าไป แก๊สหาใหม่ ฮะ
แม่นเด้อ
แม่น
แม่นแล้วบ่ แม่นแล้วแม่นแล้วว่ะ
ลึกขนาดเลยวะ สับมันก็กินบ่แซ่บเลยเนาะ
อืมตายพร้อมแล้วขี้ดินเฮามัน
ฮะ มีอยู่มีอยู่
เต็งเสือเอามือจกแล้วเต็งเสือ
หูกูได้ มันครบเลยเว้ย
ครบแล้วนะครบเสือ
โอ้ย
จกแล้วได้เต็งเลย
เลือดออกเลยนะ
บุป่าบุดงมาหาขุดกระปูแดง เฮากระปูแดงหาตามป่าตามดงเด้ มาทารุ่นนำกันเด้อ
ถ้าลุ้นก็ไม่ลุ้นนะเนาะ
ผู้ทารุ่นกับเมยรุ่นนะ <laughs> จุกทึด
มึงเธอ มึงเธออย่าหายแห้งไหม
ซับซับ
เต็งมีจกแล้วเต็ง อย่าหายแห้งแล้วกะ มันมีขึ้นมาเธอ เสียมยอกยอกยอกลงไปแล้วเต็
อืม
ขึ้นขึ้นแล้วเอากินขึ้นไปเลยขึ้นแล้วไป กินขึ้นนี่ก็
ขบจนอ้อตอนนึงเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่ นิบแก๊บ
โอ้ยเนี่ยซ่าเห็นเนาะ เสียมเต็งเฮ็ดแล้วมุนไอ้แง่รถ
นิบแก๊บ อย่าเฮ็ดแนวนั้นได้เต็งจกเอาได้กันฟ้าอย่าเฮ็ดแนวนั้นได้
ฮะ
มันคงแล้วแล้วฮะ
ขึ้นมาไหม ขึ้นมาไหม ขึ้นมา ขึ้นมักหมุน ฮะฮะ ฮะ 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 มาเด้อ จก ลงไปขึ้นมาปูหน้าจะโอ้ย โอ้ยเต็มดงเลยแล้วมัน
เมื่อกี้เนี่ยได้กับปูหน้าแล้วเดี๋ยวตัวนึงเนี่ย
มีขึ้นมีย่าม อ๋อขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมา ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วนะนะนะ
ดูดูทุกคน
นะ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 
มันลำบากโอ้
ตัวแม่เด้อเฮ้ย
ตัวแม่บักใหญ่นึงสอนหรือเปล่าเฮ้ยเฮิกเล็กอ่ะ
ซ่อนบ่ โอ้ซ่อนเฮ้ย
อืม สอนบ่
แก๊บแก๊บเลย
ของเพิ่นนี่เพิ่นใส่ถุงเด้อทุกคน นี่ เราไม่ได้ก็ได้หลายแล้วนี่
จัก เจ้าเปื้อหอยจักก็